สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับ อันนี้จะเป็น Master Grade นะครับ Wing Gundam Zero นะครับ EW นะหรือว่า Endless War เป็นเวอร์ชั่นของ Ver.Ka นะครับ ตัวนี้ตอนที่ออกมานะครับ เมื่อเดือนที่แล้วเนาะ ขาดตลาดนะครับ แล้วก็ราคา up ขึ้นไปจากคนที่ pre-order ไปประมาณ 300-400 บาทนะครับ ก็ up ไม่เยอะหรอกนะครับ แต่ว่า มันขาดตลาดไงจาก pre-order น่าจะ1,800มั้ง แล้วก็ มัน1,800ปลายๆอ่ะถึง1,900นะครับ แล้วก็เห็นแพงสุดจะอยู่ที่2,200นะครับ ก็ตัวนี้มัน 5,500 เยนนะฮะ อ่ะตัวดีไซน์กล่องก็จะเป็นตามนี้นะครับ Ver.Ka ก็จะกล่องขาวๆหน่อยนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนึงนะครับ คือตรงนี้เนี่ย มันจะมาในรูปแบบของอันนี้ให้ดูก่อน นี่ เป็น burst mode ใช่ไหมนี่ ทำ burst mode ได้นะครับ นี่ สวยงาม อ๋อ Neo Burst Form นะครับ ตามที่เขาเขียนตามนี้นะ Wing Gundam Zero EW นะฮะ Endless War part อาวุธนะครับที่เขามีมาให้นะครับ มันจะเป็นตัว Beam Saber 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็โล่นะครับ 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ตัว Twin Buster Rifle นะครับนี่ Twin Buster Rifle นะครับ มี Machine Cannon ด้วยนะครับ ตามนี้ แล้วก็ Mechanic Gimmick ต่างๆ อันนี้ถือว่ามาเปิดกล่องให้ดูสักทีหนึ่งนะฮะหลังจากที่ของมันออกมานานแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมานับถุงกันเหมือนเดิมนะครับ ว่าในนี้มันมีกี่ถุงกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูนะ ว่าในแต่ละแผงหน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้ถุงที่1ปีกสวยมาก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โห 11 12 12 ถุงแล้วก็ ดีคอน้ำนะครับ บอกเลยว่าไม่ติด ไม่ติดเด็ดขาดยังไม่ว่างยุ่งนะฮะแล้วก็คู่มือ สำหรับคู่มือของตัว Wing Gundam Zero EW นะครับ Ver.Ka ก็จะเป็นแบบรูปเล่มนะฮะเย็บแม็กมานะครับ เปิดมาเป็นหน้าคู่สีนะครับ สำหรับตัว Neo Bird Form เนี่ยก็จะมีเป็น2โหมดนะครับเป็น Inside กับ Outside นะครับ ก็ ดูที่ลักษณะการวางของปีกแล้วกันนะฮะ ก็คือเล่นได้อีก2โหมดนะ เจ๋ง mechanic คุกเข่าแล้วก็ไอ้นี่ ไอ้ตัวระเบิดหุ่นนะฮะ ฮีโร่ยุย ถ้าติด decal ทั้งหมดนะครับ ก็จะประมาณนี้ สวยงาม ถ้าคุกเข่าพร้อมปีก แล้วก็หน้าของแผงมีฐานมาให้ด้วย เจ๋งเลยแน่นอนแหละเพราะมันต้องทำ สำหรับตัว Neo Bird Mode ด้วยนะครับ มีฐานมาก็เจ๋งเลย ตรงประกอบเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าให้หยิบแผงอะไรมาเตรียมไว้นะครับก็คือ ก็ น่าจะไม่ยุ่งยากนะ ต่อหน้าอกก็ประมาณ2หน้านิดนึงต่อหัวก็เท่านี้นะครับ ต่อแขนก็นิดเดียว ประมาณ2หน้าต่อขาประมาณ3หน้า มันจะไปหนักตรงปีก <laughs> โอ้หน้ากลางนี่มีเนื้อหาด้วย เป็นคู่หนึ่งเลยอ่ะ ก็ใครช่ำชองภาษาอังกฤษก็แปลเนื้อหาให้ผมด้วยก็แล้วกันนะนี่ปีกยังไม่หมด ก็ต่อฐาน part อาวุธ แล้วก็ในการเปลี่ยนร่าง โอเค แล้วก็หน้าคู่สุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของ decal นะครับ แล้วก็จบแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูแผงนะว่ามีแผงอะไรยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูกันที่ในส่วนของ Action Base นะครับ Action Base อันนี้จะเป็นBA13 นะครับจะเป็นฐานแปดเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ จะมาคู่กับตัวเสาค้ำนะครับอันนี้ก็คือ ในส่วนของ Action Base นะครับ ตัว Beam Saber เนี่ยอันนี้คุ้นเคยเลยนะฮะ จะเป็น part ชิ้นใสสีเขียวนะครับนี่ สติกเกอร์นะครับมีอยู่เท่านี้เลยที่เป็นสติกเกอร์นะครับ นี่ สติกเกอร์เท่านี้ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของ decal น้ำนะครับ แผ่นนี้ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใหญ่ไม่พอนะฮะคือดูดีๆแล้วอ่ะมันจะเป็นรายละเอียดแบบยิบย่อยเยอะมากครับ เยอะเลยนะครับ คือถ้ามีเวลาว่างบอกตรงๆนะครับถึงจะค่อยติดแต่คิดว่า อาจจะไม่ได้เห็นในตอนที่ติด decal นะฮะ อันนี้เป็นแผง A นะครับ ดูกันไปยาวๆนะครับ ก็เป็น multicolor นะฮะ จะเป็นชิ้นสีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง สีขาวนะครับ ก็ชิ้นสีแดงเราจะเห็นว่าเป็นตรงหน้าอกนะ แล้วก็ชิ้นของเท้านะครับ อันนี้น่าจะเป็นแพ็คหลังเนาะ อันนี้ก็ติดอยู่กับโล่นะฮะ อันนี้เป็นชิ้นเขานะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นชิ้นไหล่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นที่ติดตรงด้านข้างบนของคอนะฮะ แผง A ต่อมาก็แผง B นะฮะ B มันจะเบิ้ลมานะครับ อันนี้เป็น B2 นะครับ อันนี้เป็น B1 เป็น part ชิ้นสีขาวทั้งหมดเลย ก็มาดูรายละเอียดร่องลายนะครับ คือตรงนี้จะเป็นชิ้นโล่นะฮะ แล้วอันนี้เป็นหัว นะเป็น part ของหัว แล้วก็เป็นตัวกระโปรงหน้ากระโปรงหลังนะครับ ตรงนี้ จะเป็น part เกราะของขานะครับ แล้วก็ในส่วนของต้นแขนนะครับ ซึ่งมันจะเบิ้ลตรงนี้มา นี่ ของ B2 นะที่เบิ้ลมา นี่ ต่อไปเป็น part แผง C จะเป็น C1 นะครับ แล้วก็ C2 จะเป็นในส่วนของ part ปีกนะครับ part ชิ้นสีขาว ก็ ล่องลายที่เขาให้มา ก็ถือว่าปกตินะ ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะครับ ในส่วนของ part ปีก ถ้าเราดูที่ด้านหลังมันก็จะเป็นในส่วนของชิ้นที่ต้องไปประกบกันนะครับ นี่ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับ part ปีกนะ คือแผงเนี่ยมันมาคู่กันอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ยังเป็น part ปีกอยู่นะครับ อันนี้จะเบิ้ลมานะครับ แผง D จะเป็นตัวปีกชิ้นใหญ่นะครับ ที่ สำหรับเก็บปีกด้านใน แล้วก็จะมีด้ามของตัว beam saber มาให้นะครับในอย่างละชิ้นด้วยตรงนี้ คู่กัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของขนนกนะครับ เป็น E1 แล้วก็ E2 นะครับ นี่ ซึ่งในส่วนของตัว E1 เนี่ยเขาจะมี part ชิ้นมือมาให้ด้วย แล้วก็ตัวมือเนี่ยจะเป็นมือแบบ fix มาให้นะครับ ซึ่ง ตามความคิดผมควรจะเป็นมือแบบ fix นี่แหละ แต่ว่าต้องไปดูว่าตอนมันถือ Twin Buster เนี่ย หรือว่าปืนคู่เนี่ย มันจะรับน้ำหนักได้หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง ยังอยู่ใน part ชิ้นสีขาวอยู่ อันนี้จะเป็นในส่วนของ part เกราะนะครับ F1 แล้วก็ F2 นะครับ เกราะต้นขานี่สวยมาก นี่ ต้นขาตรงนี้เขาจะแยกชิ้นออกมานะครับ อันนี้ก็จะอยู่ปลายๆขาด้านล่างแล้วนะครับ อันนี้เป็น figure ของ Hero Yui นะฮะ นี่ ตัวพระเอกของเรานะครับ พวกนี้ก็โหชิ้นนี้ชิ้นเล็กมากเนี่ย น่าจะอยู่ในตรงส่วนหัวนะฮะ ชิ้นเล็กมาก ระวังมันหลุดระหว่าง ต่อแล้วกัน อันนี้คือเตือนตัวเองนะ ต่อมาจะเป็นชิ้นโครงแล้ว ชิ้นโครง อันนี้เป็น ABS นะครับ เป็นวัสดุ ABS แผง G นะครับ ก็จะเป็นตัวกระโปรงหน้ากระโปรงหลังนะครับ พวกนี้น่าจะเป็น part ชิ้นอกนะฮะ นี่ แล้วก็ข้อต่อต่างๆ คือเป็น ABS เราก็วางใจได้ในระดับหนึ่งนะว่ามันจะต้องแข็งแรงนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของชิ้นโครงอีกเช่นเดียวกันอันนี้แผง H นะครับ แผง H แต่อันนี้ไม่ได้เป็น ABS ละ พวกนี้ดูแล้วก็คือจะเป็นในส่วนของ part ปืนแล้วก็ part โล่นะครับ ตามนี้ สวยเจ๋ง อันนี้เป็นชิ้นโครงขาเป็นแผงเบิ้ลนะครับ แผง I มี2แผงนะครับ เป็นแผงเบิ้ล ตรงนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นชิ้นส่วนของขานะครับ นี่ สวย แต่เสียดายมันไม่ได้เป็น ABS นะ เป็น ABS แค่ตรงส่วนเมื่อสักครู่นะครับ ต่อมาจะเป็นแผง J นะครับ J ก็เบิ้ลเหมือนกัน อันนี้มันจะเป็นในส่วนของข้อต่อปีกนะครับ ถ้าที่ดูนะตรงนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ part อาวุธด้วยหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะตรงนี้ แผง J อีก2แผงนะครับ ต่อมาอันนี้จะเป็นแผง K1 นะครับ เท่าที่น่าสังเกตคือมันมีแค่ K1 มันไม่มี K2 นะครับ ก็ K2 จะอยู่ไหนล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นกล่องใหม่ก็ได้นะครับ ก็จะเป็น part ชิ้นสีน้ำเงินน้ำเงินนะ อันนี้น้ำเงินเนาะ นี่แผง K1 แล้วก็จะเป็น L นะครับ จะมี L1 แล้วก็ L2 นี่ ซึ่งมันจะคนละเฉดกันนะครับ มันจะเป็นคนละเฉด อันนี้ L1 ก็จะเป็นในส่วนของตรงโล่นะครับ part กระโปรงนะครับ แล้วก็ part หัวไหล่นะครับ ส่วนนี้ L2 นะ L2 ก็เป็น part ไหล่อีกเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้าย อันนี้จะเป็นในส่วนของ part ชิ้นใสนะ แผง M ก็ตรงนี้น่าจะติดกับตรงหัวนะครับ โอเค นี่คือแบบรีวิวยาวเลย <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูว่าทั้งหมดมีกี่แผงกันนะครับผม โอเคครับ แล้วนี่ก็คือแผงทั้งหมดเลยครับของตัว Gundam Wing นะครับเวอร์ชัน Ver.Ka นะครับ สีขาวมันจะมีทั้งหมด 9 แผงนะครับ แล้วก็ชิ้นโครงนะฮะมันจะมี 6 แผงนะครับ multicolor มีอยู่ 1 นะครับ แล้วก็ part ชิ้นใสกับสีน้ำเงินเนี่ยรวมกันเนี่ยเป็น 4 นะครับ Action Base นะครับมี 2 แผงนะครับ แล้วก็ตัว Beam Saber นะสติกเกอร์รวมถึง decal น้ำทั้งหมดเนี่ยมันจะมี 23 แผงนะครับ คู่มือจะอยู่ตรงนี้ ถามว่าแผงเยอะไหมสำหรับ Master Grade ก็ถือว่า พอดีพอดีนะครับ พอดีพอดีเลยสำหรับตัว Master Grade กล่องนี้นะครับ แล้วก็แผงเนี่ยมันเป็นแผงใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อย่างที่บอก decal น้ำนี่เยอะมากคงไม่ได้จัดการอะไรกับมันในตอนนี้นะครับสำหรับตัว decal น้ำนะครับ ก็ตัวนี้ย้ำกันอีกทีนะครับ Wing Gundam Zero EW นะ Endless War Ver.Ka นะครับ กล่องนี้ 5,500 เยนนะฮะราคาในท้องตลาดก็อยู่ที่ประมาณ1,890 ตีสัก1,900แล้วกันนะครับ1,900จนถึง 2,200นะครับ ไม่แน่ใจว่าณปัจจุบันที่คลิปนี้ออกตอนนี้ยังมีของอยู่หรือเปล่านะครับ แต่สำหรับคลิป ตัว Build Up เนี่ยเดี๋ยวจะพยายามทำให้เร็วที่สุดก็เรียงลำดับตามคิวที่ได้ลงคลิปช่วงนี้ไปแล้วกันนะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เคยดูคลิปเปิดแผงนะครับว่า แต่ละแผงมันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ทำให้ดูเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอในส่วนของ Build Up แล้วกันนะฮะ ก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ถ้ายังไม่เคยกดติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูในเกือบทุกๆวันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหา หรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไร ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม